Wow.
แบงค์ลุย เอออุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปรี้ยวหวาน
โอ้ย
ให้คนช้อนปลากิน
อ้าวใครช้อนนะเมื่อกี้เนี้ย โอเคครับผม สุดจัดเอ้ย แบงค์เงียบเชียร์ อือไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ อ่าดูดูดูการมองกล้องเลย เร็วเออเร็ว เร็ว เร็วแพลว
ดูลิ้นดูลิ้นดูลิ้นเถอะ
ครบรอบสองปีบึงบูรพานะครับวันนี้เราก็มาเปิดบ้านตกปลาแบบมาราธอนเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวันนี้เราจองเอาไว้ที่เป็นบ้านปลาฉลามครับนี่ครับที่บึงบูรพานะไปดูกันปลาฉลามเป็นบ้านไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับของทางบึงบูรพานะครับผมก็ภายในก็จะประมาณนี้เลย นี่นะครับกว้างขวางมากเลยเดี๋ยวดูกันไปทีละห้องเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นห้องห้องน้ำ โอ้โหอันนี้นอนได้เลยนะห้องน้ำนะโอเคนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่ห้องโหห้องนี้มีสองเตียงนะครับเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะมีสองเตียงนะ ก็นี่ครับในนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ครบนะแอร์นะครับ แล้วก็เตียงนอนสวยๆแบบนี้เลยสองเตียงนี่โอ้โห สามารถชมวิวนะครับ ทิวทัศน์ของทางบึงบูรพาได้ทางกระจก จากเตียงนอนเลยนี่ โอ้นี่คือเรานอนอยู่นะแล้วเราก็ชมวิวอย่างนี้ได้เลย สุดจัดนะครับผมไปครับไปดูต่อ
Wow.
อันนี้นะครับเป็นอีกห้องนึงนะครับ มีหนึ่งเตียงนะครับอันนี้จะเป็น เตียงนอนใหญ่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับผม โอ้โหมีอ่างด้วยป๊าดติท่อ ตายแล้วอาบน้ำนะครับ โอ้โหสวยงามครับห้องนี้นะ มีห้องอาบน้ำในตัวนะครับแล้วก็อ๋อมีทีวีนะครับ สวยงามครับบ้านปลาฉลามนะครับราคา สอบถามนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับราคาจะต่างจากปกตินะครับ แล้วก็สวัสดีครับ ไปดูวิวหน้าบ้านนี่ครับกว้างๆอย่างนี้เลย นี่ครับโซนนี้ก็เป็นโซฟานั่งเล่นนะครับ นี่นะครับ
ใช่นะคะพ่อ
โซฟานั่งเล่นนะครับ มี มีอะไร ไกด์แนะนำหน่อย
อันนี้มีตู้เย็นมีโทรศัพท์มีทีวีมีพัดลม
อ่า อ่า แล้วก็มีชั้นเก็บของอย่างนี้ด้วย
มีชั้นเก็บของ
แล้วก็มีโซฟาชุดใหญ่ๆแบบนี้เลย
ใช่
นี่นะครับ ถ้าเรานั่งตรงนี้เราจะเห็นวิวจากหน้าบ้านตกปลาอย่างนี้เลย สวยงามมากนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านปลาฉลามในวันครบรอบสองปีบึงบูรพาฟิชชิ่งพาร์คครับ
Wow. ไว้ TikTok
อาเจมส์ได้อะไรมา
กระโห้ครับ
ตัวแรกเลยเหรอ
ตัวแรกครับ
ยังโหดเลย
ไม้แรกครับ
อุ้ยขี้ขิงด้วยนิสัยไม่ดีอ่ะ
พกกิ่งมาด้วย
กระโฮไซส์สิบกว่านะประมาณประมาณสิบ สิบต้นๆนะไม่ไม่ถึงสิบห้านะ แต่ว่าตัวสวยอยู่นะครับดูดูไซส์นะเนี่ย นี่หูเห็นไหม นะเจมส์นะครับนี่นี่ถ้าถ้าเข้ากิจกรรมแล้วนะเจมส์เลือกใครโดนทำโทษก็ได้นะ
เลือกพี่โต๊ด
ว้า <laughs> นิสัยไม่ดี โอเคครับครบรอบของปีบึงบูครับกระโฮแต้มแรกของนาเจมส์มาแล้วจ้า
จะท้องหรือกระโดงหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
อ่าไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะเป็นไปได้สองอย่างเลย แต่ระวังระวังหน้าผานะเพราะว่าข้างหน้านี่เป็นหน้าผา อยู่หน้าเจมส์อยู่หน้านะอยู่หน้านะ หย่อนเลยหย่อนเลยหย่อนเลยเออหย่อนเลยตรงซ้ายยี่สิบนะครับบึงบูนะ กระโดงก็คือ กระโดงคือการที่เขาขึ้นมานะครับตบเหยื่อนะครับแล้วก็ม้วนลงไปนะครับคือไม่โดนตัวเบ็ดนะ
นี่ครับกระโดง
แล้วก็มีส่วนไหนส่วนหนึ่งที่โดนตัวเบ็ดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวนะเจมส์ภาพนิ่งเลย สามสี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับครับครับ
กล้องมาแล้วยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเข้าสู่มัจฉาพาเที่ยว อี พี ที่สี่สิบแปด
ครับ
อยู่กับเจมส์เพราะว่าเบิร์ดไม่มา
เบอร์ติดภารกิจ
นี่ พูดเป็นแล้วด้วยไงเบิร์ดติดภารกิจนะเบิร์ดเบิร์ดเอ่อลาไม่ได้เพราะว่าลาไปหลายใบแล้ววันนี้ก็อยู่ในงานครบรอบสองปีบึงบูรพานะครับปีนี้มีงานนะครับแล้วก็เราก็ได้เข้ามาร่วมงานในในงานครบรอบสองปีก็ขอให้บึงบู อยู่คู่นักตกปลา
ครับ
มอบความสุขไปอีกนานๆนะครับแล้วก็วันนี้ เดี๋ยวมีเกมให้เล่น หวายตัดขา
อ่า
อ่าเดี๋ยวกัดเดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวกติกาไปดูกติกากันครับ โอเคกติกาประมาณนี้ประมาณนี้นะแล้วก็มาสรุปกันว่าใครจะโดนอะไรบ้าง มันแน่นอน เล่นทุกคนนะครับเล่นใครที่ตกปลาเล่นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องๆก็โดนด้วย ตกปลานิลก็โดนนะอย่างอย่างพี่นุชก็โดนเหมือนกันนะจับเล่นหมดเลย <laughs> โอเคครับคอยติดตามครับมัจฉาพาเที่ยว อี พี ที่สี่สิบแปดครับ
ครับ
ครบรอบสองปีบึงบูรพาครับผม ไปเจอกัน
อย่างเงี้ย
อ่านเล่นหมดเลยมั้ง แดกอยู่คันเดียวตีคันไหนก็กิน ตีคันไหนก็กินตีคันไหนก็กิน ไอ้เบิร์ดมึงไม่มาเห็นไหม แม่งขิงผู้ใหญ่เลยทีนี้ หนึ่งคีบหนึ่ง คีบหนึ่ง เออ
โอ้โหยื่นไม่ได้
ตัวนี้ยังใหญ่ครับตัวนี้มีประมาณสิบสิบสิบห้าได้ครับสิบห้าได้
โอ้หนักอยู่นะ
หนักอยู่โอเคโอเค ปลาเข้าแล้วเย็น เย็นแล้วนะ มืดแล้วนะ ไอ้เจมแม่งแกล้งดูดิ โอ้โห โอ้โห ขนาดไม่ช้อนน่ะทำไมไม่ช้อนน่ะ
อ๋อไม่โดนจริงครับ
โดน ไม่แกล้งแม่งว่าวเห็นเห็นเลย ยกดิ โคตรจะใหญ่ โอ้หนักอ่ะเดี๋ยวขอเป็นภาพนิ่งนะครับตัวนี้น่าจะมี ยี่สิบไหม ยี่สิบยี่สิบได้อยู่
Wow.
โอ้ย
อย่าเปียกสิลูก
ตัวแรกของกิจกรรมเปียกชีวะ
อย่าเปียกนะลูกนะ
เปียกจับเลยนะ เปียกจับเลยนะ
หนูดึงก็ออกไปสิลูก
กลัวเรียบร้อย
เป็นเนื้อสองชาติคนไม่ได้ปลา
ไอ้ยา ไอ้ยา
ครับนะเว้น
เว้ย
แล้วสามพันแล้วเขาทำอะไรกันน่ะ
อาย อายแล้วแม่งขิงกันเจ้าของไอ้เหี้ย
แต่ตามีไอ้หมอนปะวะเก็บตรงเนี้ย
นี่แน่
Wow.
นี่ตัวแรกตัวแรกของกิจกรรม เกมคืนนี้เลยนะ คืนนี้เลยนะครับดูไซส์กันว่าใครจะโดนครับตัวแรกใครจะโดนครับ มาดูนะครับตัวแรกใครจะโดนนะ รอดจ้า ไซส์นี้รอดจ้า ไซส์นี้รอดนะครับผม อยู่ที่คนตกแล้วจะให้ใครโดนคราวนี้จิ้มได้เลย
ไปดีเนาะ
เกมนี้นะครับใครได้ไซส์นี้นะสามารถเลือกให้คนโดนได้นะครับโดยการจับฉลากนะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าในฉลากจะได้กินอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไอ้คนที่แซวแซวไอ้บอลใช่ไหมนั่งเงียบๆอ่ะนั่งเงียบ
ใครใคร เอางั้นเลยเหรอ อ่า
อยากให้ใครโดนครับตอนนี้
เอา
เอาเอา
เซนนเซนน
ใจนนท์
นนนนนน
นนท์ครับ นนท์ครับนนท์ครับเชิญเชิญที่ฉลากด้วยครับนนท์ ดูครับน้องนนท์ครับ ดูก่อนนะยื่นยื่นให้เจ๊เลยยื่นให้เจ๊เลย ยื่นให้เจ๊เลย เรามาดูนะว่าจะให้ทำอะไร
เปรี้ยวครึ่งลูก
เปรี้ยวครึ่งลูกหั่นเลยครับ เปรี้ยวครึ่งลูกครับนี่ครับ นะขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย เปรี้ยวครึ่งลูกครับผมไปนี่เปรี้ยว บีบก็ได้ครับเคี้ยวก็ได้ครับลุย ให้หมดนะให้หมดนะ ให้หมดนะเอาให้หมด เอาให้หมดยืนใกล้ๆกันหน่อย เอาให้หมด เฮ้ย เฮ้ย
เค็มด้วยเปรี้ยวด้วย
อ่ะ เรียบร้อยครับ
โอ้ยใครจะได้กิน
โอ้ยเรียบร้อยท่านตัวนี้
เปียกแน่พี่
อ่ะดีๆนะอย่าให้หลุดนะ
เปียกพี่
เราทำไมทำหน้ามาเมื่อกี้หน่อย
เหมือนเปียกเลยพี่
ไม่ได้โอ้โหนี่เปิดแฟลชให้เห็นเห็นเลย
Wow.
เปียกแน่พี่โอ้โหมาง่าย
โอ้ยแต้มสองแต้มสอง ไปครับท่านไซส์นี้
โอ้โห
เอาดูไซส์จ้าไป เชิญครับนู่นครับฉลากอยู่นู่นครับท่าน
พี่ไม่ลองชั่งดูหน่อยเหรอ
ไม่รอ ส่งให้เจ๊เลย
ขอบคุณครับ เอาใบใหญ่ๆไว้ก่อนนะ
แม่ ขอสวยๆ ขอสวยๆค่ะที่รัก เปรี้ยวหวานสองอย่าง
เดี๋ยวกูรอนะโต๊ดเดี๋ยวรอนะโต๊ดก่อนเดี๋ยวรอนะโต๊ดก่อนเดี๋ยวรอนะโต๊ดโดนบ้าง
ไม่รอบเมื่อกี้เราแกล้งเขาไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
หนึ่ง
ชวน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 
หนึ่งสองสามซัดเลยครับพี่น้อง อืมเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียดายอย่าอย่าขาย ไม่เอาอย่าขาย
ใครยังไม่โดนครับใครยังไม่โดนแบงค์เอาเปรี้ยวแล้วใช่ไหม
หกชั่วโมงครับ ใครยังไม่ได้ปลามาครับ
แบงค์ซ่า
มาครับ
แบงค์ซ่านนท์จ๊อบ
แดงครับ
นับผมได้ไหมเนี่ย
นับสิ
โดนหมด
ก็ยังไม่ได้ปลาเลยหรอ
แต่แรกนะมะนาว
มาใคร
ไม่เกี่ยว
กินก่อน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 
โดนซ้ำเลยมั้งสงสัย โอ้ยเบาหวิวเลย โอ้ยเบาหวิวเลย
ได้
โอ้ยหวานชิบหายเฮ้ย
หนูนั่งก่อน
โอ้ยซ้ำแน่เลยกูดอก
เปียกเว้ยเปียกเว้ยเปียกเว้ย
ซ้ำแน่แน่
ผู้เตรียมตัว
อาจารย์กูไปไหนวะอาจารย์
ไอ้ บ้ายังไม่เตรียมของอีกเหรอ
อาจารย์เตรียมตัวอาจารย์ ในในฐานะที่เป็นเจ้าของช่องนะเดี๋ยวจับให้
เอ๊ะ
เออเดี๋ยวจับให้ เดี๋ยวจับให้เลย
เก่าแล้ว
โอ้ยดูแม่ง
นะ มีมือเขย่าด้วยนะ
เปิดได้ด้วยนะ
เฮงเฮงพี่
เฮงเฮงด้วยเหรอ เปลี่ยนได้ป่ะ ให้กล้องดูด้วย
เปรี้ยวครึ่งลูก
โอ้โห
โอ้
อุ้ยมันน้อยไปอะนะ
โอ้เด็กๆเหรอจ้ามาโชว์หน่อย ดูดูดูอืม
เฮ้ยทำไมพวกนี้มันแม่น้ำเยอะจังวะ
แล้วเขาทำหน้านิ่งไหมวะ
เหมือนไม่มีอะไร
เฉย
ไม่มีอะไรเลยอะ
ๆเนาะ
เค
ตามกันต่อ น้องนนท์ว่าไงครับตัวนี้ ว่าไงนะ เปียกแน่นอนเหรอเปียกแน่นอน ถ่ายตูดทำไมวะพี่ ถ่ายตูดทำไมวะเนี่ย และ แล้วกูก็เชื่อด้วยนะถ่ายตูด เฮ้ยเอาเหรียญบาทมาหยอดได้ป่าวะ
ช่วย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 เหลือก่อน ช่วยเหลือช่วยเหลือเดี๋ยวเหลืองดิ
เดี๋ยวติดเหลือง นี่ครับ สองปีบึงบูนะครับผม
โอ้ยไม่เปียก
เอ้ย
เปียกไม่เปียก
จิ้มได้เลยคนนี้เนี่ยจิ้มได้เลยตัวเนี้ย จิ้มได้เลยโดนทุกคันโดนทุกคันใจเย็นเอาขึ้นมาให้ได้ก่อนอย่าหลุดนะ หลุดโดนเองนะอย่าหลุดนะนี่มี สิบสองสิบห้ามีนะครับ
วุ่นวายแล้วครับ
จิ้มได้ครับคนคนได้ปลาจิ้มเลยครับ
มึงก็รู้ตัวอยู่ว่าจะชี้ใครอ่ะ
ดูครับ
เฮ้ยพูดใส่กล้องนี้
เลือกใครครับน้องนนท์
เรารู้กันอยู่
เอ้ย
รักใครให้เคลียร์คนนั้น
เอ้ย
นนรักใครสุด
เอ้ยดูปลาก่อนนะจอปล่อยปลานะครับผม ตัวนี้มีสิบห้านะมีแน่นอนนะครับตัวนี้สวยๆนะครับ เอาน้องนนท์ครับไหนบอกหน่อยครับว่าเลือกใครครับผม
รักใครให้เคลียร์คนนั้น
ไปครับ
แกะให้ด้วย
แล้วแต่ใครมือหมาน
เอาพี่จับไหม อันใหญ่สุดเลือก
นูนนูนนูนให้ให้เขาแกะให้เขา
อ่าอ่า
เอาเงินอ่ะ
แกะ
ดิเกอร์ดิเกอร์
เอาเงินด้วยนะ เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
โอ้ ย ไปจ้าเปรี้ยวหวานจ้า
จ้าสองอันครับเปรี้ยวหวาน
มะนาวเยอะจังอ่ะ
เอ้ยเต็มแก้ว หวานตัดขานะครับ
โอ้ย
มา เบเบ้ชนกัน
ชนแก้วหน่อยจ้า
ไป
ไอ้ยาไป ไป อือหือ
หวานมากหวานมาก
อ่า
อ่า
เบสแบงค์อยากกิน
อันนี้ อันนี้คืองานแก้
งานแก้ได้
เขาแก้มาเขาแก้มา เดี๋ยวดูกันต่อเดี๋ยวดูกันต่อ
เดี๋ยวต้องมีแก้คือ
รอจับเลย สายนี้รอจับเลยรอจับเลยสายเนี้ย ดูหน้าดิคนโดนปลาเล็กมันเป็นยังไงวะ
ก็ไม่ได้อัดอะดูดิ ไม่ได้เยอะอะกอเข้าอะครับ
เว้ย มาแล้วครับตัวนี้นะครับไม่น่ารอดนะ โอ้ยโคตรสวยเลย
โอ้ยสาวเยอะเปล่า โอ้ยตัวใหญ่
เอ้ยเรียบร้อย ตักปลาให้หน่อยเออโอเค โอเคเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยโคตรแข็งแรงเลย
เฮ้ยไม่โดนหรอกสิบโล
ไม่เหลือกูยังโดนเลยครับพี่น้อง <laughs> อ่ะไปจ้า ไปจ้าไหนก็บอกอยู่ไหน หนูไปเอากระบอกมาลูก
กระโดดโชว์อย่างกับโลมา
จัดไปเจม
จับเองกินเองเหรอ
เออจะดูไม่รู้อ่ะเปิดมาดิให้น้องเขาเปิด นี่ขอดูด้วยครับ
ให้คนช้อนปลา
อ้าวใครช้อนนะเมื่อกี้เนี้ย
โคตรสวยเลย
ใครช้อนเมื่อกี้ใครช้อน ใครช้อน เรียบร้อย
เดี๋ยวลูก
เปรี้ยวครึ่งเปรี้ยวครึ่งลูก
อะไรวะ
คนช้อนโดนเองครับ มองกล้องด้วยจ้ายก อืม โอเคโอเคโอเค
อร่อย
เอ้ยเอ้ย มาอีกแล้วครับไอ้เปียก ตีกอดกันเลยนะ ตีกอดกันเลย อุ้ย ใครช้อนก็ได้มันอยู่ เราไม่เห็นมันอยู่ในโหลเราไม่เห็น เมื่อกี้เมื่อกี้วิ่งมาช้อนเฉยเลย ไอ้เปียกโดนไงก็โดน
โอ้โหไม่มีอะไร
เออ โอ้ดูไซส์นะครับผมโอเคโอเค เอาโหลมาจ้า ครับมาดูกันว่า จ่าเจมส์จะจับอะไร น้องครับ
ตักไปสักทีจะตักไปสักทีจะตักไปสักทีจะเป็นอะไรวะ
<laughs> น้องทำอาหารด้วย
คู่ตัวเองโดนเองนะ
เอาส่งให้น้องดูเลยส่งให้น้องแกะเลย ดูชัดๆนะจ๊ะ ให้คนช้อนอีกแล้ว อันนี้กินอะไรกินอะไร เปรี้ยวครึ่งลูกเปรี้ยวครึ่งลูก
ดีนะไม่ได้
ไปจ้า
อร่อยอร่อย
สุดจัดเอ้ย หวาน หวาน ขอบคุณครับโอเค ไอเจมส์อันนี้ใส่ไม่ดี
ขอบคุณนะคะคนตัก
<laughs> ปลาหลุดปลาหลุด อืม ปลาหลุดนะครับ อืม
คนถ่ายเปรี้ยวเยอะๆมาก
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูนี่เขาเขียนว่าเปรี้ยวหวานไป ไปเปรี้ยวหวานแม่ จัดท่านี่ครับคนเสิร์ฟนะครับผมมือถือ
เยี่ยมมากเลยตอนนี้
ไอ้ยา
ไม่หมดของคน
ไป เอ้ยโดนคู่ใครทีมอ่ะ แบงค์ แบงค์เงียบเชียร์ อือไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
คือ
เดี๋ยว
อม อมอมไปก่อนแล้วคั่วให้เข้ากันมันถึงจะดี
อ่ะ แบงค์ลุย เอออุ้ยอุ้ย
อมไปก่อน
ไม่รู้จะเปรี้ยวหรือจะหวาน
เออ เวรกรรมแท้ๆ เข้ามาขนาดนี้ ไปลุ้นกันเดี๋ยวไปลุ้นกัน เดี๋ยวไปลุ้นไปลุ้น โอ้โหแม่งเขย่าใหญ่เลย ไม่ ไม่เลือกก็ได้
คนถ่ายกิน
เฮ้ย เปิด
น่าจะมีคนถ่ายกินนะ
คนถือฉลากกิน
หวานเพียวหนึ่ง
หวานเพียว
หวานเพียวหนึ่ง หวานเพียวหนึ่ง
หวานเพียว
หวานเพียว กิน
จวดจานจวดจวด อึกเดียวอึกเดียว
เปรี้ยวดีกว่า
เอ้ยหวานเปรี้ยวดีกว่า
อ่ะดูดูดูการมองกล้องเลย เหี้ย
รีบกลืนรีบกลืน
เปรี้ยวเท่กว่า
รอดูถัดไปนะครับ
Wow. Wow.
เรียบร้อยเมื่อคืนเป็นไง
สภาพเลยครับ
เปรี้ยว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 หวานหวานเมื่อคืน
งอม
ก็มันอะมันซึ่งก็ถือว่าถ้าถ้าคนเยอะก็มีเกมให้เล่นก็สนุกดีเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ แต่ก็เข้าห้องน้ำหลายรอบอยู่นะ
ใช่ขี้แตก <laughs> เมื่อคืนปลาปลาเล็กเข้าปลาแบบปลาปลาไซส์สัก ห้าถึงเจ็ดโลเข้าค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ไซส์ใหญ่ก็ได้ในช่วงเย็นนะครับแล้วก็
ใช่ เยอะ
พยายามพยายามเค้นหาไซส์ใหญ่แหละแต่มันมันค่อนข้างจะยากด้วยเมื่อคืนลมแรง นะก็เป็นข้ออ้างต่างๆของนักตกปลาทั่วไป
ครับ
ลมแรงอากาศเย็นนะ
ฝนปล่อย
ฝนไปปล่อยคนเยอะตีกันตุมตามตุมตามก็เลยเข้าช้านะครับแต่ว่าก็ยังมีตัวให้ดูมีได้เล่นเกมกันสนุกสนุกโอเคก็ครบรอบบึงบูนะครับจบไปแล้วปีนี้สองปีแล้ว แล้วปีหน้าหวังว่าจะเจอกันเหมือนเดิม
ๆครับ
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับฝากติดตามด้วยนะครับมัจฉาพาเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง เอ่อตอตอนะครับบ้านฟ้านะครับแล้วก็ใน YouTube ด้วยฝากใครยังไม่ได้กดติดตามกดด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไม่รู้จะที่ไหน
เดี๋ยวติดตามกัน
เดี๋ยวติดตามกันต่อไปแต่ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเหมือนเดิมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเจอกันครับ
หมุนหมุนก่อนตอนนี้หย่อนแล้ว
เอาเอาเบ็ดไปตรงไหนเบ็ดไปตรงไหนปักปักขา
อย่า bonus track ว่ะเฮ้ย หมุนเด้แพ้วหมุนเร็วแพ้วเร็ว แพ้วเร็ว เร็วเออเร็ว เร็ว เร็วแพ้วเร็ว ไม่ เร็วแพ้วเร็ว มึงอย่าลงไปข้างล่างนะ เก็บสายดิหมุนดิลูกหมุนดิลูก มึงก็หมุนดิก้มลงไปแล้วมึงก็หมุนไงมึงก้มโน้มตัวลงไปแล้วมึงก็หมุนไง
ไอ้เปียกไอ้เปียก
มึงจะมาให้กูสอน
ไอ้เปียก
ให้กูสอนนะไหนวะ
ดูลิ้นกูเถอะ โอ้ยมันหมุนไม่ได้อะ
ดึงเข้ามาดิดึงเข้ามา เออก้มก้มแล้วหมุนก้มแล้วหมุนก้มแล้วหมุน
หมุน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 
หมุนดิหมุนดิหมุนเออ
เราเราเราต้องก้ม
ใช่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 
ดึงมันออกดึงมันออกดึงมันออก
โอ้โห
เดินเดินไปหน้าหน่อย
ทิพหายแล้ว
ปาดอย่างเดียวไม่
เออได้เว้ยเฮ้ยสองคนนี้ได้ว่ะ ได้ว่ะ เออยกได้ มันเล่น
ได้เหรอ
เออได้มึงทำได้เพื่อน เจ้ามึงดูคนช้อนยกขึ้นมาจากข้างล่างมึงคิดดู อ่าเรียบร้อยเพื่อนเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ
เออ bonus track bonus track bonus track
Wow.